นอกจากความยากลำบากในการเอาชีวิตให้รอด เลือด การบาดเจ็บและความตายที่พบด้วยตัวเอง คนที่ไม่เข้มแข็งพอจะเกิดอาการช็อกในใจ ประสาทหลอน ฝันร้าย นอนไม่หลับ เหนื่อยจัด ซึมเศร้าหนัก อาการ PTSD หรือความเครียดหลังประสบเหตุร้ายในชีวิต เป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ยูเครนกำลังเผชิญ บาดแผลที่ไร้โลหิตนี้ต้องได้รับการเยียวยาในระดับจิตใต้สำนึก บริเวณไม่ไกลจากแนวหน้า ศูนย์บำบัดจิตใจถูกตั้งขึ้นหลายจุดเพื่อรองรับดูแลทหารจากแนวหน้าที่มีอาการบาดเจ็บทางด้านจิตใจขั้นรุนแรง นอกจากการได้รับคำปรึกษาจากจิตแพทย์ เวชศาสตร์บำบัดหลายอย่างถูกนำมาใช้ เช่น การบำบัดด้วยกลิ่น และการเข้าถ้ำเกลือ ซึ่งเป็นการแพทย์ทางเลือกที่ได้รับความนิยมในยุโรปตะวันออก อาการบาดเจ็บด้านจิตใจหากลึกและรุนแรงมากต้องได้